สวัสดีค่ะ ร้านวิกติดกาวช่างออนนะคะ ร้านอยู่ลาดพร้าว 53 นะคะ วันนี้จะมารีวิวลูกค้านะคะ เสริมหน้าผากนะคะ ลูกค้าติดแบบไม่โกนนะคะ เราก็มาทำการตัดผมเลยนะคะ ลูกค้าตัดเอาเฟดสูงนะคะ ทรงคล้ายๆทหารเลยค่ะ ลูกค้าไม่ชอบผมยาวนะคะ เป็นคนขี้ร้อน แต่ก็ดีค่ะ ติดวิกจริงๆตัดผมสั้นดีค่ะ ดูแลง่ายนะคะ ใช้งานง่ายค่ะ ความดูแลรักษาความสะอาดง่ายนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็มาวัดหน้าผากนะคะ แล้วก็ขีดเอาแนวที่ดูแล้วเข้าทรงกับลูกค้านะคะ แนวหน้าผากเราก็จะทำ pattern นะคะ เราจะทำ pattern มาก่อนนะคะ pattern ก็วาดตรงจุดส่วนที่ร้านก่อนนะคะ แล้วก็ตัดออกมานะคะ แล้วเราก็ตัดเสร็จแล้วเราก็มาทาบกับศีรษะลูกค้าอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ไปตัดกับชิ้นงานนะคะ อันนี้ถ้าเราทำ pattern แล้วเรามาติดกับที่ศีรษะ มันก็จะพอดีเป๊ะนะคะ จุดเว้าจุดโค้งก็จะเห็นเลย แต่ถ้ามันจะดีจะทำงานง่าย มันจะละเอียดกว่าการที่ติดแล้วไปตัดบนศีรษะค่ะ เวลาตัดชิ้นงาน ชิ้นงานก็จะออกมาสวยด้วยค่ะ ไม่แหว่งเหมือนหนูแทะนะคะ ปกติช่างก็เคยใช้แบบนั้นเหมือนกัน แต่ว่ามาเปลี่ยนวิธีใหม่นะคะ เพราะว่าอันนี้งานมันจะดูเรียบร้อย มันจะดูเนียนสวยกว่าค่ะ PU ที่ตัดรอบๆก็จะดูเรียบค่ะ อันนี้เราก็มาทากาวกันนะคะ อันนี้ช่างก็ติดกาวใส่ให้ลูกค้านะคะ เพราะลูกค้าออกกำลังกายนะคะ อันนี้ก็ติดไปนะคะ กาวถ้าเป็นหน้าผากนี่ถ้าติดได้ก็จะประมาณอาทิตย์ถึง2 อาทิตย์นะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพผิวลูกค้าและสภาพการทำงานของลูกค้า แล้วก็ติดเสร็จแล้วก็มาตัดแต่งทรงผมเลยนะคะ ลูกค้าบอกว่าเอาสั้นๆเลย ช่างก็จัดให้นะคะ เหมือนทรงทหารตำรวจเลยนะคะ ลูกค้าบอกสั้นได้เลยพี่ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยู่จังหวัดชัยนาทค่ะ จริงๆถ้าลูกค้าเอายาวหน่อยก็ดูดีนะคะ แต่ลูกค้าเขาบอกเขาไม่ชอบ เขาชอบสั้นๆ ช่างก็จัดซอยให้เลย จัดให้เลยค่ะ ตัดผมสั้นที่ร้านส่วนมากลูกค้าจะเป็นคนชอบตัดผมสั้นหมดเลย พวก ที่มาติดวิกส่วนมากก็จะเป็นเฟดสูงนะคะ เฟดสูง เฟดกลาง ทรง undercut ทรง two block ช่างตัดได้หมดเลยนะคะ ทรง เปิดข้างนะคะ ได้หมดเลย ตัดแล้วดูเนียนค่ะ ไม่เห็นขอบวิกค่ะ ไม่เห็นเลยว่าเราติดวิก ช่างก็ซอย ก็ ตัดวิกเราก็ค่อยๆตัดไปนะคะ ไม่รีบตัดนะคะ เพราะว่า วิกถ้าตัดสั้นแล้วมันก็สั้นเลยนะคะ เราตัดไปแล้วก็ดูโครงหน้าลูกค้าไปว่า ประมาณนี้ลูกค้าชอบสั้นแบบไหน ตัดยังไง ให้มันดูดี อันนี้ช่างก็เกานะคะ เกาผมที่มันชี้ๆพองๆนะคะ มันจะได้ กลมเข้ากับหน้าลูกค้า มันจะได้ไม่เหลี่ยมนะคะ อันนี้ผมลูกค้าก็จะเป็นคนผมเส้นไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะ ช่างก็จะติดให้ แล้วก็ย้อม ผมมาให้ลูกค้าด้วย แล้วก็ย้อมวิกด้วยนะคะ คือสีมันจะได้กลืนกันนะคะ เวลาติดแล้ว อันนี้ช่างก็ย้อมสีดำให้นะคะ ดำธรรมชาติ ในลูกค้าเดินทางมาจากชัยนาทเลยค่ะ มาถึงเมื่อเช้า มาถึงตั้งแต่ 7:30อะค่ะ ช่างยังไม่ได้เปิดร้านเลย ลูกค้าบอกพี่กลัวรถติดก็เลยมาแต่เช้า อันนี้ช่างก็ซอยให้นะคะ ซอย ค่อยๆเก็บไปนะคะ ซอย จริงๆด้านหน้านี่ถ้าตัดตรงครอบก็จะสวยนะคะ ตัดครอบก็คือเหมือนกันขอบอะค่ะ เป็นเหลี่ยมเลย แต่ลูกค้าเขาไม่กันขอบนะคะ เขาไม่เอา เขาก็บอกเอาแค่ซอยๆพอพี่ ผมเอาไว้ปัดนิดหน่อย ถ้ากันขอบมันก็จะปัดไม่ได้นะคะ กันขอบด้านหน้า แต่ถ้ากันขอบด้านหน้าก็จะดูสวยเลยค่ะ อันนี้ช่างก็ เก็บดูจัดตรงให้ลูกค้าโอเคไหม ชอบไหม เอาสั้นกว่านี้ไหม ลูกค้าบอกได้แล้วพี่พอแล้ว ลูกค้าก็ท่านนี้เขาก็จะไปคลีนเองนะคะ ดูแลเอง ที่ร้านก็จะมีวิธีแนะนำให้ลูกค้านะคะ ว่าดูแลยังไงทำยังไงนะคะ สอบถามได้ค่ะ ถ้าติดไปแล้ว สอบถามการคลีนการดูแลการติดวิกนะคะ ที่ร้านก็ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลยค่ะ ที่ร้านก็จะบริการคลีนวิกนะคะ ตัดผมติดวิกย้อมสีผม ได้หมดเลยนะคะ สีผมนี่ก็สามารถวัดและสั่งทำได้นะคะ ก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ30 วันถึง 45 วันนะคะ ถ้าเร็วสุดก็ประมาณ 30 วันนะคะ อันนี้ช่างก็เกาให้นะคะ เกาให้มัน เข้ากับรูปศีรษะนะคะ เพราะว่าผมสั้นนี่มาถ้าตัดสั้นแล้วมันจะมีชี้ๆโดๆนะคะ อันนี้เราต้องเกาให้มันดูกลมกับลูกค้า ลูกค้ารายนี้ก็ใช้เวลาตัดอยู่ประมาณติดอยู่ประมาณเกือบ2 ชั่วโมงนะคะพอดีว่า ลูกค้ามาแต่เช้าช่างก็ไม่รีบนะคะก็ซอยไปคุยไป สนุก ลำพังตัดผมวิกนี่ก็จะประมาณเกือบชั่วโมงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราต้องค่อยๆเก็บงานนะคะวิกมันเป็นงานละเอียดค่ะต้องตัดไปดูไปตัดสั้นไปผมลูกค้าก็จะสั้นไปนะคะมันแก้ไขไม่ได้เราก็ต้องตัดไปดูไปนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากมีผมนะ วิกที่ร้านก็จะมีวิกติดกาวนะคะวิก ติดกิ๊บก็มีนะคะแบบ ไม่โกนผมนะคะด้านหน้าเป็นเทปกาวด้านหลังเป็นกิ๊บก็มีนะคะ ส่วนมากถ้าคนผมบางผมไม่ถึงกับล้านก็แนะนำให้ติดเป็นกิ๊บนะคะที่ร้านก็จะมีติดกันนะคะ ถ้าวิกติดกิ๊บนี้อายุการใช้งานก็จะอยู่ที่ประมาณ 1-3 ปีนะคะขึ้นอยู่กับคนติดดูแลด้วยนะคะ ส่วนวิกเสริมหน้าผากก็ราคาเริ่มอยู่ที่ 2,000 นะคะ ก็ราคาก็ต้องวัดตามขนาดศีรษะลูกค้านะคะว่ากว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะคะถ้าลึกมันก็ ราคาก็จะอัพขึ้นนะคะ ส่วนครึ่งศีรษะนะคะตอนนี้ที่ร้านจัดโปรอยู่นะคะ 13,500 นะคะวิกฐาน PU นะคะ แต่ถ้าเป็นวิกชิ้นงานสั่งทำนะคะราคาอยู่ที่ 14,500 ค่ะ จะเป็นแบบติดเทปติดกาวนะคะอันนี้คืองานสั่งทำนะคะ 14,500 แต่ถ้า PU ตอนนี้จัดโปรอยู่นะคะ 13,500 ค่ะ มีชุดอุปกรณ์ดูแล ให้ฟรี1ชุดนะคะใช้งานได้อยู่ประมาณ 3-4 เดือนค่ะลูกค้าท่านใดก็สนใจติดต่อตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ สนใจสอบถามช่างออนวินเทจนะคะร้านอยู่ลาดพร้าวโชคชัย 4 ซอย 20 ค่ะที่ร้านมีที่จอดรถนะคะสวัสดีค่ะ